ครับสวัสดีครับนะวันนี้ผม จะมาแนะนำการถ่ายโอนข้อมูลนะครับด้วย CF Memory Card นะครับ สำหรับกล้องที่ผมนำมาใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น SOKKIA SET330R นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรุ่นที่ สามารถ ยิงระยะแบบ non-prism ได้นะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้มาดูตัว CF card นะครับที่ผมจะเอามาใช้นะครับวันนี้ โอเคนะครับ ลักษณะของตัวการ์ดนะครับก็จะเป็น ลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับคล้ายๆกับ SD card นะครับ เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบดูนะตัวนี้ก็คือตัว SD card นะก็จะใหญ่ กว่ากันเล็กน้อยนะครับประมาณหนึ่งนะครับ ทีนี้ตัว CF card หรือว่า Compact Flash Memory Card นะก็คือเป็นการ์ดหน่วยความจำหรือว่าใช้ในการบันทึกข้อมูลนะครับซึ่งก็จะเป็น Flash Memory Card นะครับยุคแรกๆนะครับประมาณสักต้นปี 2000 นะถึงประมาณสัก ปี 2010 นะในช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ยังนิยมใช้กันอยู่นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับเนื่องจากมันถูกแทนที่ด้วย อุปกรณ์ชนิดที่ใหม่กว่านะครับอย่างเช่นก็คือเป็น SD card หรือว่า Micro SD card นะซึ่งมีขนาดเล็กลงนะครับ เลยทำให้ปัจจุบันก็อาจจะไม่ได้รับความนิยมนะครับแต่ว่าก็ยังมีการใช้งานอยู่นะครับในกล้อง รุ่นเก่าๆนะครับหรือว่ากล้องบางรุ่นนะที่ จะเป็นต้องใช้ตัวนี้อยู่นะครับผม โอเคนะครับ สำหรับตัว CF card นะครับณปัจจุบันเนี่ยก็ยังสามารถหาซื้อได้นะโดยทั่วไปนะอยู่นี้ผมลองค้นหาใน Shopee นะครับหรือว่า Lazada เนี่ยก็ยัง มีอยู่นะครับราคาก็อยู่ในหลักร้อยนะครับมีตั้งแต่หลัก 200-300 นะจนถึงหลัก600นะครับแล้วแต่ขนาดนะครับหรือว่าหน่วยความจุ ของการ์ดตัวนั้นนะครับ ซึ่งปกติก็จะใช้ร่วมกับตัว เรียกว่า Reader Card นะครับก็จะเป็น มีตั้งแต่ USB 2.0 3.0 แล้วก็เป็น Type C นะครับ ประมาณนั้น โอเคนะครับ ทีนี้มาดูการใช้งานนะครับ ก็จะใช้สำหรับกล้อง ที่สามารถรองรับตัว CF card นะครับ ซึ่ง อย่างรุ่นนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ ปกติก็จะเป็นมันเป็น option นะครับตอนที่ซื้อใหม่เนี่ยนะครับมันก็จะมีให้เลือกระหว่างตัวมี support CF card หรือเปล่านะครับซึ่งตัวที่มีก็จะราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี้ก่อนอื่นนะเรามาดู ข้อสังเกตแล้วกันนะครับ ตัว CF card นะครับตัวนี้ นะครับมันก็จะมี ตรงนี้นะครับเป็น connector นะครับตัวเมียนะครับลองนับดูก็อยู่ที่ น่าจะประมาณ50รูนะครับ50คน10 pin นะครับ เราก็ต้องเอาด้านนี้นะครับตามลูกศรนะครับก็จะมีลูกศรเสียบเข้าไปนะครับ ก็ เสียบเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะ ครับต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนของการบันทึกข้อมูล ลง ในหน่วยความจำ CF Memory Card นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เราก็มาที่ตัวนี้ก่อนเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับหน่วยความจำของกล้องเนี่ยนะครับปกติแล้วนะกล้องทุกตัวนะครับที่บันทึกข้อมูลได้มันก็จะมีหน่วยความจำภายในนะครับก็คือเป็น Memory นะครับ อีกส่วนที่ 2 ก็คือเป็น หน่วยความจำภายนอกนะครับอย่างเช่นเป็นอย่างที่ผมใช้ก็คือเป็น CF Memory Card นะครับหรือเป็น SD Card หรือว่าจะเป็น USB นะครับมันก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับเป็นหน่วยความจำภายนอกนะครับทีนี้กล้องเนี่ยมันจะไม่สามารถบันทึกข้อมูลนะครับลงใน ตัว หน่วยความจำภายนอกได้โดยตรงนะครับเราต้องบันทึกลงในหน่วยความจำภายในก่อนนะก็คือเป็น memory เป็น flash memory ของกล้องนะครับที่อยู่ภายในสามารถลบ บันทึกใหม่ได้ทับใหม่ได้นะครับผม อันนั้นคือขั้นตอนนะครับ โอเคผมก็จะเริ่มจากจริงๆในกล้องผมจะมีข้อมูลอยู่นะ ตอนนี้ job ที่ผมใช้นะเป็น job 1นะครับตอนนี้มีข้อมูลอยู่ จะ2จุดนะครับลองเช็คดูนะครับ ตัวนี้ผมจะมีอยู่ข้อมูล2จุดนะครับ ผมจะสร้างขึ้นมาอีก1จุดนะครับ โอเคโดยข้อมูลก็จะเป็น coordinate นะครับ ผมก็จะ observation ไป โอเคแล้วก็ทำการบันทึกนะครับ โค้ดก็ มากปกติผมก็ไม่ค่อยได้สนใจตัวนี้นะครับ ชื่อ point ตรงนี้ผมก็ใช้ชื่อนี้เลยนะครับก็คือ A03 นะครับ ก็บันทึกนะครับโอเค จากนั้นข้อมูลในกล้องตัวนี้ใน job 1ของผมจะมีอยู่3อันนะครับ โอเคผมก็จะมาที่ Memory นะครับ ดูข้อมูลที่จะพร้อมส่งออกนะครับก็จะมีอยู่3จุดนะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการถ่ายโอนนะครับถ่ายโอนข้อมูลที่อยู่ในหน่วยความจำ Memory นะครับมายัง ตัว CF card นะครับผมก็จะมาที่ ตัว card นะครับแล้วก็ Save Data นะครับ จากนั้นเขาจะให้เราเลือกนะครับกล้องก็จะให้เราเลือก job นะครับว่าเราจะเอาข้อมูลจาก job อันไหนนะครับตอนนี้ของผมก็คืออยู่ที่ job 1นะครับข้อมูลอยู่3จุดนะครับ ก็กด enter ก่อนนะครับแล้วก็กดโอเค โอเคนะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชื่อ job นะครับ ซึ่งปกติแล้ว โปรแกรมมันจะสร้างขึ้นมาให้ชื่อเหมือนกันกับชื่อของ job นะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ตัวนี้ผมจะแก้ ผมจะลองตั้งชื่อง่ายๆแล้วกันนะครับ เป็น 1 2 3 นะครับ นี้ตอนนี้เราจะกด enter เลยก็ได้นะครับ มันก็จะบันทึก ไฟล์ที่ชื่อ file name นะครับ ชื่อ 1 2 3 แต่ว่ามันจะไม่มีนามสกุลนะครับ มันก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะสับสน กับไฟล์อื่นๆนะครับนะซึ่งบางทีในเครื่องเรามีหลายไฟล์นะครับ ผมก็จะแนะนำว่าให้เรา กำหนดนามสกุลของไฟล์ด้วย ซึ่งปกติก็จะใช้เป็น sdr นะครับ โอเค ผมก็จะใส่ นามสกุลมันด้วยนะครับ เป็น .sdr โอเคนะครับ <coughs> ถัดมาเนี้ก็คือวันที่นะครับ เป็นเดือนวันที่แล้วก็ปีนะ <coughs> สำหรับกล้องบางตัวที่ยังไม่เคยตั้งนะ มันก็จะเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ซึ่งจะระบุ ปีพศที่ปีคศนะครับ ที่ผลิตนะครับ อย่างกล้องตัวนี้เดิมทีตัวนี้จะเป็น 2008 นะ นั่นก็หมายความว่ากล้องตัวนี้ก็จะผลิตที่ปี 2008 แต่นี้ผมลอง บันทึกไปแล้วนะครับ มันก็จะจำในเครื่องนะครับ ส่วนเวลาผมก็ไม่ได้สนใจนะครับ ก็ข้ามไป ผมก็จะกดโอเคนะครับ โอเคนะก็บันทึกลงที่ CF card เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ลองมาดูที่ไฟล์ status นะครับ ตัวนี้มันก็จะชื่อ job 1เนี่ยคือไฟล์เดิมที่มีอยู่ในการ์ดอยู่แล้วนะครับ ก็จะไฟล์ 123.sdr นะครับ ดูข้อมูลนะครับ <coughs> ก็จะมีชื่อมีขนาดไฟล์นะครับ 479 ไบต์นะครับ วันที่นะตัวนี้เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ edit เนี่ยสามารถแก้ชื่อได้นะครับ ก็น่าจะแก้ได้แค่ชื่อนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ออกไปนะครับอันนี้ก็ข้อมูลก็ถูกถ่ายโอนนะครับ จากตัว Memory ของกล้องนะครับ มาที่ CF card เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนของการนำเอาข้อมูลออกจากกล้องนะครับ ก็คือเอาตัว CF card ไปใช้งานนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือผมก็ มีการ์ดนะครับ แล้วก็ ถอดออกมานะครับ ก็จะมีปุ่มกดนะครับตรงนี้ แล้วก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ โอเค <coughs> จากนั้นนะครับในการ เอา CF card ไปใช้งานคือปกติคอมณปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถ เสียบกับการ์ด ตัวนี้ได้โดยตรงแล้วนะครับ คือจะไม่มีแล้วนะครับ ตัวอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีก็คือตัวนี้เขาเรียกว่า อุปกรณ์ที่เรียกว่า card reader นะครับ card reader ก็จะมีหลายราคานะครับของผมก็จะซื้อมา อยู่100กว่าบาทนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ คือ ข้อมูลของเรานะที่บันทึกจากกล้องเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น document file ก็คือเป็นไฟล์เอกสารนะครับ แต่ถ้าเราใช้พวกนี้นะครับกับ media นะครับ ไฟล์ media ก็คือไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอนะอาจจะต้องเอารุ่นที่มัน คุณภาพดีๆหน่อยนะครับ เป็นพวก support USB 3.0 หรือไม่ก็ USB Type C นะก็จะมีความเร็วที่สูงขึ้นนะแต่ทีนี้ ผมมาใช้เฉพาะกับกล้อง นะ ก็แบบธรรมดาก็ได้นะครับ ทีนี้ในการใช้งานนะเสียบเข้าไปเนี่ยนะครับ <coughs> คือมันจะมีอันนี้ เราต้องใส่ให้ถูกทางนะครับ ปกติก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คนขายเขา ใจดีนะครับ กลัวเราจะ เสียบเข้าผิดคือถ้าเราใส่ผิดด้านเนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถยัดเข้าไปได้ อันนี้ต้องระวังนะครับ บางทีอาจจะทำให้ตัวการ์ดหรือตัว card reader เนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับ <coughs> ตัว card reader เนี่ย <coughs> ปกติมันจะมีร่องนะครับ เล็กๆตัวนี้นะครับ ซึ่งด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับผม ตัวด้านล่างเนี่ยมันจะใหญ่กว่านะครับ ประมาณ 2 เท่า นะ โอเคทีนี้เราก็มาดูที่ตัว card reader ของเรานะครับ มันก็จะมีเขี้ยวนะครับที่ นะครับด้านบนนะครับ อันนี้ตัวเล็กนะด้านบนจะเล็กกว่านะครับ ส่วนด้านล่างมันก็จะใหญ่ กว่านะครับ เป็นเขี้ยว ที่มันจะเข้ากันพอดีกับตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สังเกตตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป โอเคนะครับ ก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ นั้นพอเราเสียบเข้าไปมันก็จะเหมือนกับ USB ทั่วๆไปนะครับ เหมือนแฟลชไดรฟ์ทั่วๆไปนะครับ หลังจากที่เราเปิด ไฟล์ขึ้นมานะมันก็จะมีไฟล์ข้อมูลอย่างเมื่อกี้ที่ผมบันทึกนะครับ วันนี้ก็คือไฟล์ที่ชื่อ 123.sdr นะครับ ผมจะลองเปิด ดูข้อมูลนะครับ คลิกขวา edit นะครับ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะครับ อยู่ 3 อันด้วยกันนะครับ ก็คือ A0 A01 A02 A03 นะตัวนี้ที่ผมเพิ่งบันทึกนะครับ ก็จะมีข้อมูลอยู่ 3 จุดนะก็ นำข้อมูลตัวนี้ไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ จะไปใช้ลงใน AutoCAD หรือโปรแกรมอื่นๆนะครับผม โอเคนะครับ ผมจะ ลองโหลดข้อมูลนะครับทีนี้ โอเคนะครับผมจะมีไฟล์ชื่อ home 01นะครับเป็นไฟล์ที่ใช้ในการทดสอบนะครับผม ผมจะเอาไฟล์ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับโหลดลงไปแล้วก็ก๊อปไฟล์ลงนะครับ โอเคแค่นั้นจากนั้นผมจะโหลดไฟล์นี้นะครับลงกล้องนะครับซึ่งตัวนี้ข้อมูลก็จะมีอยู่ ประมาณ15น่าจะถ้าจะไม่ผิดประมาณ15 14 15 จุดนะครับ มี A11 A21 นะเป็นค่า พิกัดของ ฐานรากนะครับ โอเคก็จะถอดออกมาเลยนะครับ ก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เราไม่จำเป็นต้องปิดตัวกล้องก็ได้นะครับเราก็เสียบไปเลยนะครับ ตีหน่วยความจำระบบแฟลชนะครับที่เป็นแฟลชก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้เลยนะ โอเคนะครับ ก็จะกลับมาที่ตัวหน้าจอนะครับ โอเคนะครับ ผมจะลองตรวจสอบข้อมูลดูนะครับว่าข้อมูลมันเข้ามา ในเครื่องไหมนะครับผมมาที่ไฟล์ status นะครับก็จะเห็นว่า มันก็จะมีไฟล์เพิ่มเข้ามาก็คือ home 01นะครับ .sdr นะครับ ขนาดไฟล์ก็ 1,000 กว่าๆนะครับ จากนั้นผมจะโหลดไฟล์ตัวเมื่อกี้นะครับ home 01 ลงไปที่ กล้องนะครับผมจะเปลี่ยน ตัว job ก่อนนะครับเดิมที job ของผมเนี่ยเป็น job 01 นะครับ ผมก็จะมาที่ job select แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น job 02 ทางด้านบนด้านล่างนะครับ โอเค ถึง job 02 ตอนนี้ผมไม่มีข้อมูลนะครับ ก็จะมาที่โอเคออกไปก่อนนะครับ ที่ card นะครับ แล้วก็โหลด no pt ก็คือเป็นขั้นตอน การโหลดข้อมูลจาก CF card นะครับลงมาที่ memory ของกล้องนะครับ ก็คือลงมาที่ job นะครับ ก็จะมาแล้วก็กด enter นะครับ job ก็จะเป็น job 2 นะครับแล้วก็กดโอเค จากนั้นเราก็จะ เลือกไฟล์นะครับผมจะเลือกเป็น home 01นี่ก็ กดยืนยันนะครับ yes ก็จะมี 12 จุดนะโอเคนะครับ จากนั้นผมจะลองมาตรวจสอบดูนะครับว่ามันเข้ามาในกล้องหรือเปล่านะครับ มาที่ No Data นะครับ มาที่ view โอเคนะครับ ในกล้องเดี๋ยวมันจะแยกหน่วยความจำกันนะครับ ระหว่างกล้องที่บันทึกลงกับกล้องที่โหลดข้อมูลที่บันทึกจากกล้องนะครับ กับข้อมูลที่ โหลดจาก ข้อมูลภายนอกนะครับ มันจะอยู่คนละที่กันนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถส่งออกได้เหมือนกันนะครับ อย่างสมมติผมต้องการส่งออกลองมาดูนะครับ ตัวนี้ <coughs> จ็อบ 2ผมก็จะมีข้อมูลอยู่ 17 นะครับ ก็น่าจะตรงนะครับเมื่อกี้ผมอาจจะนับผิดนะครับ <coughs> โอเคนะครับ สำหรับการใช้งาน CF Card นะผมก็จบการ แนะนำนะครับสาธิตการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับผม